สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะเนาะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา แนวทางจะเป็นของซองสุวรรณเด้อค่ะเด้อเมื่อวานเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใด ของซองสุวรรณเข้าไปแล้วนะคะ5 งวดติดๆเด้อค่ะเด้อ มาดามลงคลิปไป ก่อน1 วันเนาะ รัฐบาลลาวจะออก FC เข้าไปดูเยอะมาก มีไผใดไผปังบ่มีไผใดไผปังบ่ค่ะคันใดกันปังกะ คอมเมนต์มาบอกในเด้อให้เป็นกำลังใจกับซองสุวรรณหน่อยนะคะ เพราะว่า5 งวดติดๆแล้วนะคะ แตกบนล่างก็ผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้เรามาติดตามชมว่าซองสุวรรณจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อค่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ ว่าจะเข้าจะหลุดนะคะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางแล้วค่ะเนาะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามชมทางช่องของมาดาม ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่ตามมาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าช่องใหม่ของมาดามคือมาดามคำนวณ2นี่มาดามจะลงให้ก่อนเลยเนาะค่ะลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลไทยเนาะค่ะ ถ้าใครชอบรัฐบาลไทยหรือลาวพัฒนาคอมเมนต์มาได้เนาะค่ะเนาะอยากให้ตามของใครลงของใครบอกมาได้เนาะค่ะงามบ่พ่อแม่พี่น้อง ดอกมะลิเนาะค่ะเนาะดอกมะลิหอมสุดๆพ่อแม่พี่น้อง ขนาดมาดามนั่งมองอยู่นี่หอมมากๆเลยเนาะค่ะ หอมอีหลีพ่อแม่พี่น้องงามเนาะโอ้ยสะอ่อน สะอ่อนดอกไม้อ้าววันนี้หลังจากฝนตก มีฝนตกบ่เนาะทางบ้านของ FC เนาะค่ะเนาะเมื่อคืนนี้ฝนตกแรงมากเนาะที่หนองบัวลำพูเนาะสุวรรณคูหา ตกคักอยู่พ่อแม่พี่น้องผู้ใดได้ดำให้ดำหน้าแล้วดีใจน้ำเนาะค่ะเนาะเอาเราไปดูตัวเลขแนวทางของซองสุวรรณกันดีกว่าว่าเขาจะให้ตัวไหนจะเข้าจะปังอีกไหมเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อพ่อแม่พี่น้องถ้าใครอยากจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ไปเราไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของซองสุวรรณของซองสุวรรณเป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใด หางวดติดติดเด้อค่ะหางวดติดติดพ่อแม่พี่น้องความปังของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครได้ตามของซองสุวรรณดีใจด้วยเนาะค่ะเนาะ ดีใจน้ำดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้องถ้าใครตัดสินใจตามของซองสุวรรณเมื่อวานเนาะลาวพัฒนาแตกสุดๆเข้าไปตัว ไม่ต้องกลับเนาะแต่ไม่ใช่ตัวเน้นตัวเจาะแต่ก็ถือว่าเข้า5 งวดติดๆแล้วนะคะ5 งวดติดๆแล้วนะคะ อ่ะถ้าใครยังไม่ได้ตาม งวดนี้มาจับตาดูบางท่านบางคนเพิ่นก็ว่า คันเข้าแล้วบ่เข้าอีกดอกเพิ่นว่าเนาะเลยบ่กล้าตามเข้าใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะมาดามเข้าใจอยู่คำนี้เนาะค่ะ อ่ะ จังใดก็ลองเบิ่งของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ดีใจนำค่ะสำหรับคนที่ได้เนาะถ้าใครยังไม่ได้เรามาติดตามใหม่เนาะค่ะ เรามาติดตามใหม่เพราะว่าของซองสุวรรณถือว่าผ่านเนาะแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเข้าตรงๆแล้วก็เข้ามาแล้ว5งวดติดนะคะ5งวดติดเอาให้เบิ่งสถิติในเด้อพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งสถิติของเพิ่นในเนาะค่ะเนาะ อย่าว่ากันอย่าว่ากันสำหรับ FC ใหม่อาจจะยังไม่รู้อยากเบิ่งอยู่เด้เนาะพ่อแม่พี่น้องว่าบ่ วันที่3เข้าไปแล้วมาต่อวันที่5เลยเนาะค่ะเนาะ เข้าไป99นะคะ แล้วก็วันที่31เข้าไปบนล่างนะคะ เข้าไปบนล่างแล้วก็ ต่องวดเนาะ เข้าไปบนล่าง03 30แล้วก็33นะคะ เบิ่งสถิติของเพิ่นแนวพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็งวด29เนาะวันที่29ก็เข้าไป9119นะคะตัวเน้นตัวเจาะแต่เข้าตัวกลับนะคะ โอ้ยดีใจน้ำดีใจน้ำพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็งวดนี้เนาะให้เบิ่งอันเก่าในเด้ออย่าฝ่าว่ากันอย่าฝ่าว่ากันสำหรับผู้อยากเบิ่งเพิ่นก็อยากเบิ่งอยู่เนาะค่ะเข้าจังใด เข้าแบบใดเพิ่นก็สิว่าเนาะ บัดตะเลขเข้าเลขเข้าคือบ่เห็นบัดสิว่า วันที่27นะคะเข้าไป3553เด้อค่ะตัววิ่งตัวรูดกอดคอกันมา วันที่29ต่องวดมาเข้า9119เด้อค่ะ แล้วก็วันที่31ก็มาเข้าบนล่างนะคะบนล่างบนล่าง แตกสนั่นหวั่นไหวเนาะค่ะ FC เข้าไปดูเยอะมากเนาะค่ะที่มาดามลงไปดีใจน้ำเด้อค่ะถ้าใครกล้าตามเนาะถ้าใครกล้าตามนะคะ แล้วก็ มาเข้าต่องวดอีก99นะคะตัววิ่งตัวรูดเนาะ ตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างนะคะ ดีใจน้ำสำหรับคนที่กล้าตามเนาะมี FC เข้ามาคอมเมนต์อยู่บอกว่าเจ๋งจริงๆว่าซานดีใจน้ำเด้อผู้ใดๆก็คอมเมนต์มาโหลดพ่อแม่พี่น้องดีใจน้ำกับซองสุวรรณเนาะค่ะให้กำลังใจกันเนาะเพราะว่าซองสุวรรณก็จะได้มีกำลังใจเนาะค่ะตามของไผก็บอกมาได้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็ดีใจกับ FC ที่หมานๆเนาะค่ะเนาะ5งวดติดๆแล้วน่าจะมีคนได้อยู่เนาะ เอาเรามาดูงวดนี้ของ ซองสุวรรณว่าจะให้ตัวไหน จะเข้าจะปังอีกไหมเนาะค่ะเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมา วางทางช่องเนาะค่ะนะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะนี่จะเป็นของซองสุวรรณในงวดวันที่ 7พรุ่งนี้เนาะค่ะเนาะ วันนี้วันที่6นะคะ พรุ่งนี้วันที่7ของซองสุวรรณให้มาวันที่7มิถุนายน2567รูด8กับ0 2ตัว6หาง87 89 80 07 09 01เบิ้ลก็จะเป็น8800 3ตัว4หางแคปหน้าจอค่ะถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ ตัวเน้นตัวจบ87 80 07 09นะคะ3ตัว807 809เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครชอบของ ซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ3ตัวมาดามยังไม่ได้อ่านให้เนาะ4หางนะคะสำหรับคนที่แคปหน้าจอไม่เป็นเอาคุณยายแคป เขียนเด้อค่ะเด้อ คุณยายสำหรับที่อยากได้3ตัวเนาะค่ะ3ตัวจะมีของซองสุวรรณ807 809 801 880นะคะ เขียนไว้เขียนไว้พ่อแม่พี่น้องพรุ่งนี้ ลาวพัฒนาก็จะออกอีกแล้วเนาะค่ะเนาะเผื่อจะเข้าจะปัง แล้วก็ต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ คลิปต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะ ของเซียนหนุ่มกลับมาผงาดอีกแล้วเนาะค่ะเนาะ ของเซียนหนุ่มกลับมาผงาดอีกแล้วเข้าไปที่93 93ตรงๆนะคะ เบิ่งตัวรูดเพิ่นพ่อแม่พี่น้องตัวรูดมาทั้งบนและล่างถ้าใครรูดเมื่อวานนะ กระจุยเลยเนาะค่ะเนาะ ถ้าใครรูดเมื่อวานนี้แตกกระจุย มาทั้ง9และ1ค่ะ บนออก4 9 3ล่างออก1 4กระจุยเกือบเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง ให้มาไม่ถึงเนาะ13ออก14ใกล้จะแตกอีกแล้วค่ะใกล้จะแตกอีกแล้วของเซียนหนุ่ม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเป็นของเซียนหนุ่มนะคะรอติดตามชม แล้วก็ของ ลุงส่งเด้อค่ะของลุงส่ง ของลุงส่งก็เข้าไปที่14แบบไม่ต้องกลับแต่ไม่ได้เข้าตัวเน้นตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ ลุงส่งให้มาแล้วเหมือนกันเดี๋ยวลงให้เนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มแล้วก็ลุงส่งเนาะแล้วก็ซองสุวรรณนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องอ่ะ แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งค่ะพ่อแม่พี่น้องของซองสุวรรณอย่าลืมว่า5งวดติดๆนะคะ ของจริงมีอีหลีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะของจริงมีจริงๆเนาะค่ะเนาะ5งวดติดๆแคปหน้าจอค่ะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข และโชคดี คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะสุขๆหมานๆพ่อแม่พี่น้อง